สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ สมนึกที่ดิน หนึ่งเก้าสองศูนย์ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบสาม นะฮะวันอังคารที่ สิบสาม มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ฮะตอนนี้ผมอยู่ อยู่ที่ ซอยคลองสามสิบทับสิบห้านะฮะ หรือเรียกว่าซอยอินพรมนะครับ วันนี้จะมาแนะนำที่นะหนึ่งแปลง นะ จะมาแนะนำที่หนึ่งแปลง ที่ตรงนี้นะครับอยู่ที่ อำเภอคลองหลวงนะครับ จังหวัดปทุมธานี นะครับใกล้ๆกับวัดธรรมกายเนาะ ใกล้ๆกับวัดธรรมกายแล้วก็ห่างจากตลาดไทยก็ประมาณสัก สี่กิโลเมตรได้นะครับห่างจากตลาดไทยก็ประมาณสักสี่กิโลเมตร อยู่ห่างจากวัดธรรมกายก็ประมาณสามกิโลเมตร ครับตรงนี้เป็นทางเข้านะครับทางเข้าที่เราจะไปดูที่นะครับ ที่แปลงนี้ ฟ้างหนึ่งร้อยเอ้ยมีเนื้อที่หนึ่งร้อยสองตารางวาฟ้างสิบสองเมตรลึกสามสิบสี่โดยประมาณนะครับ เราจะขายอยู่ในราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ค่าภาษีค่าโอนเราเป็นคนออกให้หมดนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่
แต่พูดถึงนะถ้าจะขายเนี่ยแหลมรู้สึกจะได้เปอร์เซ็นต์มากกว่า
ครับหลังจากที่เมื่อกี้เรามาจากต้นซอยนะฮะ ต้นซอย ก็มาถึงที่แล้วครับตอนนี้เรามาถึงในที่แล้ว นะมาถึงในที่ของเราแล้ว ครับ ฮะ ที่เราจะอยู่แปลงนี้นะครับ อยู่อยู่แปลงนี้นะมีร้านค้านะครับ มีบ้านอยู่นะครับทีนี้ที่เรามาจากด้านหน้านะครับ ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาติดตามชมใน ช่องของสมนึกที่ดินนะครับถ้าสนใจที่ดินในแปลงนี้ครับติดต่อมาที่คุณสมนึกวิลาสกุลทิพย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง นะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ